กิจกรรมเกมการศึกษา หน่วย วันแม่แห่งชาติ เกม นับจำนวนรูปภาพ ดอกมะลิในกระถางมีกี่ดอก เฉลย มีหกดอก เรามานับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ รูปหัวใจชมพูมีกี่รูป เฉลย มีเจ็ดรูป เรามานับกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ กล่องของขวัญมีกี่กล่อง เฉลย มีห้ากล่อง เรามานับกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ การ์ดวันแม่มีกี่ใบ เฉลย มีสามใบ เรามานับกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ พวงมาลัยมีกี่พวง เฉลย มีสี่พวง เรามานับกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ให้เด็กๆทำใบงานจับคู่รูปภาพกับจำนวนให้ถูกต้องนะคะ โดยเด็กๆสามารถทำใบงานในไลน์กลุ่มของห้องเรียนได้เลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้ว กดส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ